เรื่องความพร้อมในการนำทีมแถลงนโยบาย
ก็ ร่างนโยบายเราได้ส่งไปให้ทุกฝ่ายได้ ศึกษาแล้วนะครับ ก็ พรุ่งนี้ก็ตาม รัฐธรรมนูญ นายกรัฐมนตรีก็ต้องลุกขึ้น อ่าน นโยบายเพื่อให้ที่ประชุมรัฐสภาได้รับทราบ
อืม กังวลไหมคะเพราะว่าในระยะเวลาที่มันมีจำกัดตรงนี้ มันเราก็เลยถูก
ก็ จริงๆการทำงานเราไม่ได้เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่อะเนาะ
อืม
ก็ทำงานมาตั้ง วางกับแล้วก็ทำต่อเนื่องมาหกปีแล้วพรรคภูมิใจไทย เพิ่งมีพักร้อนไปแค่ช่วงสองเดือนนี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ยังทำที่มัน ค้างอยู่แล้วมันสะดุดไปในช่วงสองเดือน ซึ่งก็คงไม่ได้ ถึงขั้นทำให้ ต้องยกเลิกสิ่งที่เราอยากจะทำอะไรไปก็สืบสานต่อนะครับ แล้วก็มีนโยบายใหม่ๆในฐานะที่เรามาเป็น นายกรัฐมนตรี แล้วก็ สามารถใช้นโยบาย ที่จะช่วยเหลือประชาชนกระตุ้นเศรษฐกิจได้เพิ่มมากขึ้น
ท่านนายกค่ะดูเหมือนว่าหลายๆโพลก็มีความคาดหวังกับรัฐบาลใหม่รวมถึง ความนิยมของตัวท่านนายกก็เพิ่มกระฉูดขึ้นแบบ สูงเลยทีเดียว ตรงนี้มันจะสอดคล้องกับนโยบาย จะเป็นความหวังให้ประชาชนมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ก็ต้อง คือ เราต้องไม่ไปหลงไหลได้ปลื้ม
อืม
กับ โพลความนิยม ถามว่าดีใจไหมดีใจ แต่มัน ก็เป็นเครื่องเตือนสติว่ามันมีความคาดหวัง เกิดขึ้นกับจากประชาชนแล้ว นะ การที่ประชาชน คาดหวังแล้วก็ยังให้กำลังใจโดยการ ให้ความเชื่อมั่น อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็น เป็น อะไรเป็นน้ำทิพย์นะครับ จะโลมจิตใจ แต่ว่า เราก็ต้องทำงานตอบแทน ต้องทำงานอย่างหนัก เพื่อไม่ให้น้ำทิพย์ที่เป็นยาพิษ นะครับ
มันจะเป็นแรงกดดันด้วยไหมคะเพราะว่าคนก็คาดคาดหวังค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
กดดันสิครับกดดัน ทำงานก็ต้องมีแรงกดดัน เป็นเรื่องธรรมดา แต่เราต้องไม่ ท้อถอย แล้วก็ ต้อง ต้องทุ่มเทครับ
แต่สี่เดือนนี้น่าจะเห็นผลกับนโยบายที่แถลงแน่นอน
ขึ้น สไตล์การทำงานของพรรคภูมิใจไทย ถ้าจำได้ ผมจะมีคำว่าทำได้เร็ว ทำได้เลย นะ เพราะฉะนั้นไอ้ยิ่ง ช่วงเวลาที่มัน ไม่ยาวนักเนี่ย มันก็จะเหมือนกับ เข้ารูปแบบการทำงานของพรรคภูมิใจไทย เราอาจจะ อยู่ในผ่านมาในช่วง ที่ประเทศต้องการเห็นผลแบบควิกวินมาโดยตลอด
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็มีความ คล่องตัวแล้วมีความ ถนัดในการทำงานควิกวิน ก็หวังว่าการวางแผนในระยะยาว แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะวางแผน วางรากฐานในระยะยาวให้รัฐบาลชุดต่อไปหลังการเลือกตั้งเข้ามาสานต่อได้
อะไรที่เราจะได้เห็นผลในทันทีเลยจากนโยบายที่จะแถลงต่อสภาในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ก็ทำทันที นะครับ
อย่างด้านความมั่นคงเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะต้อง
ก็ ก็เห็นเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า อย่างวันนี้ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่ได้ไป แถลงที่ ที่ประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาตินะครับ
ยู เอ็นจี
ผมก็เชื่อว่าประเทศไทย เราได้ทำให้คนไทยได้ มีความเชื่อมั่นอย่างชัดเจนว่าจุดยืนของรัฐบาลนี้เป็นเช่นไร ท่านธีรศักดิ์ท่าน นำ แนวทางแล้วก็นโยบายของ รัฐบาลนะครับที่ได้หารือ เป็นที่เรียบร้อยก่อนไปว่าเราจะแสดงจุดยืนทางนี้ซึ่งท่านก็ได้ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เป็นความภาคภูมิใจ คนที่ตั้งท่านมาก็ดีใจภาคภูมิใจว่า ว่า บุคบุคคลที่เราได้มอบหมายให้มาทำงานเนี่ยก็ มีความเชี่ยวชาญใน ในด้าน ที่ท่าน ถนัดนะครับ
แต่เขมรก็ยังยั่วยุล่าสุดนี่ก็
เป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติเราต้องเราต้องอดทนอดทนต่อการยั่วยุแบบนี้
มีตอบมาตรงนี้เนี่ย
นะครับ
อืม
ยิ่งเราอดทนได้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้ ชาวโลกนานาชาติได้เห็นว่าประเทศไทย เป็นฝ่ายที่ถูกต้อง โดยด้วยวัฒนธรรมด้วยรูปแบบ ประเพณีของเรา ประเทศไทยเราไม่เคยไปรุกรานใครนะครับ ดูจากประวัติศาสตร์ได้ ตั้งแต่สมัย กรุงศรีอยุธยาหรือ สมัย กรุงธนบุรีจนมาถึงรัตนโกสินทร์เนี่ย พูดแล้วเดี๋ยวนึกว่าจะเรียนประวัติศาสตร์นะ ประเทศไทยเราเป็นฝ่ายถูกรุกรานมาโดยตลอดอดทนอดกลั้น นะครับ บางครั้งต้อง เสีย อธิปไตยไป แต่ว่า บทเรียนที่ผ่านมานะครับจนถึงปัจจุบันนี้ พวกเราก็เรียนประวัติศาสตร์มาแล้วก็เห็นถึง ความ อัปยศอดสูเวลาเราสูญเสียอธิปไตยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมจะไม่ให้มีวันเกิดขึ้นกับประเทศไทย นะครับ
รัฐบาลบอกว่าชาวบ้านต้องอดทน แต่ว่าที่ผ่านมาชาวบ้านเขาก็อดทนมาเต็มที่แล้ว แต่ว่ากัมพูชาเขายังยั่วยุต่อรัฐบาลจะจะใช้ยังไงใช่ไหมคะ
เราต้องรอเมื่อไหร่ถึงจะสวนสักทีคะ
เพราะว่าทุกวันนี้เขาก็นอนหลับมันก็นอนหลับไม่สนิทอย่างเงี้ยอย่างที่อุบลเขาก็อพยพมาอยู่ศูนย์อพยพแล้วเพราะความหวาดระแวง
รัฐบาลไม่ได้ไม่คำคำว่าอดทนคือคือ ประเทศไทยเราต้องอดทนนะ เอ่อส่วนเรื่องของพี่น้องประชาชนเนี่ย เราก็จะ เร่งให้มีการ จัดการ ให้การ ให้ความให้ให้ให้มีการดูแลความปลอดภัยให้กับพวกเขา นะครับถ้ามันถึงเวลาที่เราจะต้องมีการตอบโต้ นะแล้วก็ เอ่อณขณะนี้ มันจะไม่เหมือนกับ การทำงานใน รัฐบาลชุดที่แล้วอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไปโทษอะไรนะพูดถึงสมัยผมอยู่ในรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ย ผมก็ ควบคุมเรื่องฝ่ายปกครอง แต่ก็ยังไม่ ไม่สามารถที่ไปเชื่อมต่อกับฝ่ายทหารได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันจะต้องมีผ่านตัวกลางอะไรไป แต่ พอมารัฐบาลชุดนี้เนี่ย ผมถึงไม่ต้องมีรองนายกดูแลความมั่นคง เพราะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องให้ความสำคัญเรื่องความมั่นคงของประเทศเป็นพิเศษนายกรัฐมนตรีต้องดูเอง เพราะฉะนั้นทั้งทหารทั้งฝ่ายปกครองทั้งตำรวจเนี่ย ขึ้นอยู่กับผม ผมก็จะต้องทำให้ให้ สามกำลังเนี่ย นะครับผนึกเป็นหนึ่งเดียวที่จะดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและในขณะเดียวกันก็ต้องดูแลไม่ให้ประเทศไทยถูกลุกลามนะครับ
จะมี
เราจะ
คำถามที่พรรค
นโยบายอะไร
ตอบโต้
ประชาชน
ที่เป็น
เลย
เขาถาม
เชิงรุก
ไหมคะ
มาว่านี่อำนาจทหาร
มากกว่ารัฐบาลที่แล้ว
เราจะตอบโต้ไหมคะเพราะว่าตอดมาเรื่อยแล้วก็ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการเปลี่ยน
ดูแลแล้วถูกต้องแล้วหรือยังคะ
แม่ทัพด้วยอะไรด้วย
ก็ ก็ ก็ต้องถือว่า
ท่านให้นโยบายยังไง
ทุกคนเข้ามานะเริ่มวันที่หนึ่งตุลา ก็ถือว่า เราไม่มีอะไร ค้างคามาตั้งแต่ ก่อนหน้านี้ผมก็เพิ่ง จริงๆตอนนี้ยังบริหารเต็มตัวไม่ได้ต้องรอ
เราแถลงนโยบาย
วันที่สามสิบวันมะรืนก่อนก็พอดีหนึ่งตุลาผมก็กดปุ่มรีสตาร์ทใหม่ คราวนี้ทุกคนก็ต้องเชื่อรัฐบาล
อืม อืม
อันนี้ทุกคนทุกคนก็ต้องทำตาม
จะจะมีอะไรที่
นโยบายแล้วก็ข้อสั่งการของรัฐบาล
ท่านนายกคะยังมีคำถามว่าเราตัดสินใจ
จะมีอะไรที่เป็นนโยบายเชิงรุกมากกว่า
อย่าแย่งกันพูดเลย
ถูกเลยใช่ไหมคะ
รัฐบาล ที่แล้วไหมคะเพื่อให้ประชาจะมีอะไรที่เป็นนโยบายเชิง
ฮะ
ต่อเรื่องทหาร
รุกมากกว่ารัฐบาลที่แล้วเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เขารู้สึกอุ่นใจขึ้นมาบ้างอะค่ะ
ผมคิดว่าในช่วงที่มันเกิดเหตุ ที่ต้องมีการอพยพชาวบ้านออกมาเนี่ย พรรคภูมิใจไทยขณะนั้นยังไม่เป็นรัฐบาล ยังให้การดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่ สามารถจัดการในเรื่องของ ศูนย์พักพิง ศูนย์อพยพนะครับ ได้อย่างรวดเร็ว ครอบคลุมทั้ง ทุกจังหวัดที่มี เหตุ อันตราย ตอนนั้น ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นรัฐบาลนะ ตอนนี้มาเป็นรัฐบาลแล้ว นะครับ เรามีกลไกของรัฐบาล นะครับ แล้วก็ความ คล่องตัว ความ การรู้จักพื้นที่ รู้จักความต้องการของพี่น้องประชาชน เพราะมัน เพราะฉะนั้นผมก็มั่นใจว่านี่แหละครับ ถึงจะต้องบูรณาการ การทำงานด้วยกัน ฝ่ายปกครองต้องดูแลพี่น้องประชาชน ตั้งแต่ การกินการอยู่ การนอน นะครับ แล้วก็ความปลอดภัย นะ ฝ่าย กองทัพก็ต้อง รักษา อธิปไตยของชาติอย่างเต็มที่
นายกครับ
ฝ่ายการทูตก็ จะไปพูดคุยอะไรก็ ก็ ตามสถานการณ์ แต่ต้อง ยึดประโยชน์ของ ประเทศไทยนะครับ เป็นสิ่งสูงสุด
ท่านให้คำมั่นได้ใช่ไหมคะว่าในยุคท่านไม่ปล่อยให้มาให้กัมพูชาเข้ามาลุก
มันไม่ใช่คำมั่นมันเป็นหน้าที่ เป็นภารกิจที่ต้องทำนะครับ
อืม
นายกครับเมื่อ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้คำมั่นสัญญา ไม่ใช่ว่าจะทำ
นายกครับ
อ่าทำ ทำแล้ว สั่งแล้ว นะครับ
เรื่อง นายกครับเรื่องที่ที่
เมื่อวานมันมีดราม่าที่เวทีอยุธยา
ไม่ไม่
อ่า
ครับ
คำว่าดราม่าไม่ ผมไม่ชอบคุยเรื่องดราม่าเอาของจริง
เรื่องที่พูดถึงเรื่องสสเต้บนเวทีบอกมาเลือกนายกหนุ่มนี่รายละเอียด
ท่านนายกคะ
ไอ้นั่นไอ้นั่น
มันเป็นยังไง
ไอ้นั่นต้องฟัง ต้องฟังทุกช็อต
อืม
ผม ผมจริงๆผมกล่าวชื่นชมสสด้วยซ้ำนะครับไอ้
อืม
ไอ้เรื่องเวลาอยู่บนเวทีมันก็มีกิมมิค เล็กๆน้อยๆธรรมดานะครับ
มันมีคนของพรรคประชาชน
กับพรรคประชาชน
ก็
ไม่
นี้ยัง
มีมี
พอใจเยอะมากเลย
คุยกันยังคุยกันได้
มี
นะครับ
มีแต่ผู้สื่อข่าวนั่นแหละ
ใช่ไหมคะท่านนายก กับพรรคประชาชนยังคุยกันได้ใช่ไหมคะ
อืม คุยได้ คุยได้ทุกอย่าง
เพราะเมื่อวานหัวหน้าพรรคประชาชนเขาก็ย้อนกลับมาเราแรงเหมือนกัน
มัน ก็ ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไร เราก็ทำตรงนั้นมันเป็นเรื่องของการลงพื้นที่ นะครับ เรื่องการทำงานก็เป็นเรื่องการทำงาน
เมื่อเช้ามีภาพกินห่านพะโล้กับปลัดป๊อปเออได้
อืม
ถามอะไรที่มันเป็นเรื่องของ
ได้ แล้ว
มันต้องกินด้วยไหมเล่ามัน
ทิศ
มันมันต้องกินข้าว
ทิศทาง ทิศทางทิศทางของทิศทางของกระทรวงมหาดไทยมันมันจะ
นะกินข้าวแล้วก็ไปทำงาน นะ อ่า
ไปได้อย่างราบรื่นเหมือนเดิมนะครับคู่หูคู่เดิม
ก็
แน่นแน่นปึ๊กไหมคะ
กลับมาแล้วอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
การทำงานนะ การทำงาน ยึดถึง ประโยชน์บ้านเมืองเป็นหลัก คุณ คุณจะเอายังไงอ่ะ กับ คนที่คนก่อนหน้านี้ที่เข้ามาแล้วก็ ย้ายมันแทบหมดกระทรวง นะ แล้ว แล้วได้ประโยชน์อะไรไหม งานอะไรสำเร็จไหม นะ ผลงานมีไหม
อืม
นอกจากสิ่งที่ไป หลอกลวงกัน แล้วก็ทำไม่สำเร็จ แล้วประชาชนได้อะไรเนี่ย ไม่ได้อะไรเลย แต่ แต่ การทำงานแบบผมนะ ผมเอาประชาชนเป็นหลักก่อน เพราะนั้น จะย้ายใครไม่ย้ายใคร ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องหลัก ทุกคนต้องทำงานได้หมดนะครับ เพราะนั้น สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่า ว่า วิธีการทำงานเนี่ยมันแตกต่างกัน และผลของการทำงานมันก็ต้องแตกต่างกันอย่างแน่นอน
จะเป็นการทวงคืนยุติธรรมให้กับข้าราชการมหาดไทยด้วยไหมคะ
เมื่อวานไปงานสส
คนที่ไม่ได้รับความยุติธรรมก็จะได้รับ
เมื่อวานไปงาน
แปล
สิ่งที่
สสพรรค
แปลว่า
จะจะได้รับความยุติธรรมคืน
แปลว่าจะย้ายกลับคืนมาให้ในกรณีที่
ไม่ต้องเอาอะไรมาใส่ปากผมสิ
นี่
ท่านนายกคะนิดนึงค่ะย้อนกลับมาเรื่องของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่ไปถ้อยแถลงที่เวที ยู เอ็น นะคะมันมีการตั้งข้อสังเกตว่ามันจะผิด ในเรื่องของ ทางเพราะว่ายังไม่ได้แถลงนโยบายไหมคะมีความเป็นห่วงในเรื่องนี้ออกมาค่ะท่านนายก
ไปโดยมติคณะรัฐมนตรี ความจำเป็นเร่งด่วนถ้าถ้าสิ่งที่ท่านได้ทำไปในวันนี้แล้วยังมาบอกว่า ไม่ใช่เรื่องจำเป็นสำหรับประเทศ นะครับ ก็ก็ก็ไม่ไม่ทราบว่าจะ ตีความยังไงแล้วนะครับ จริงๆไม่ควรถามเนาะคำถามนี้นะ ถามแล้วมันก็ ทำให้คนสับสนเปล่าๆสิ่งที่ท่านทำท่านทำความสง่างาม นะครับทำให้ประเทศไทย นะครับได้ มีศักดิ์ศรี นะครับทำให้คนรู้ว่าประเทศไทยเราเนี่ย รักสงบแต่ถ้ารบก็ ลองดูนะครับ ก็ มีความชัดเจนตรงนั้น แล้วท่านท่านจริงจริงๆอ่ะ ผมจะไปด้วยซ้ำเพราะนั้นไม่ต้องมานั่งถามหรอกครับว่า ไปได้หรือไม่ได้ การไปรักษาประเทศนะครับโดยที่รัฐบาลยังไม่แถลงนโยบายนี่เป็นเรื่อง คนละเรื่องกันเลย แต่ว่าผมมั่นใจใน ประสบการณ์ แล้วก็ในความสามารถของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศผมถึงกล้ามอบหมายให้ท่านไปปฏิบัติหน้าที่ในขณะที่ ผมก็จะได้ทำการแถลงนโยบายให้ที่ประชุมรัฐสภาได้ รับทราบเพื่อที่รัฐบาลจะได้เริ่ม ดำเนิน เริ่มดำเนินการบริหารราชการแผ่นดินได้นะครับทันเวลา
โอเคขอบคุณ
สี่เดือนยุบสภานะครับให้สัญญา
ค่ะ